มีใครเป็นปัญหาเหมือนเฟิร์นไหมคะ ตัวเล็กแต่ว่าสะโพกใหญ่ เรารู้สึกว่าตัวเองอะอยากสมส่วนมากขึ้น และปัญหาที่เฟิร์นเจอรู้แล้วก็คือหน้าอกนั่นเองค่ะ ทุกครั้งที่เวลาเฟิร์นส่องตัวเองในกระจกเนี่ยเฟิร์นจะพบว่าร่างกายของเฟิร์นนะคะมันไม่สมส่วนเพราะเฟิร์นเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่ามีสะโพกที่ใหญ่เราใส่เสื้อผ้าอะไรนะคะเฟิร์นรู้สึกว่ามันแบบ มันดูไม่เข้ากันเลย พอได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะคะซิลิโคนที่คุณหมอแนะนำที่มันพอดีตัวกับเฟิร์นเนี่ยเป็น motiva Ergonomic ทรง demi ขนาด 245 ซีซีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำออกมาแล้วเนี่ยจะสวยจะปังแล้วก็สมส่วนแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ไปรอดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ทำหน้าอกมาครบ 2 เดือนแล้ว ซิลิโคน motiva นะคะ Ergonomic ไซส์ demi นะคะ ขนาด 245 ซีซีค่ะ ใครๆก็ชมว่าหน้าอกสวยขึ้น แล้วเขาก็แบบ โอ๊ย แกควรแบบมีนมนานและงานนะคะ เข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วย ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แผลสวยตรงปกมากๆเลยค่ะ คุณหมอแบล็กวินเซนต์คลินิกค่ะ